สวัสดีพี่เอครั้งครับผม
สวัสดีครับเชาเชาเอาทำไมวันนี้คุณมาคนเดียวอ่ะ
ก็ต้นหอมไปต่างประเทศครับ
เอาแล้วคุณรู้ได้ไงเขาไปต่างประเทศ
ผมโทรเช็คแล้วฮะตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ
เออ
ผมก็เลยโทรเช็คก็มีเสียงผู้หญิงรับครับผม
เอา
รับพูดเป็นภาษาอังกฤษเลยฮะ
เอาพูดว่าไงฮะ
Sorry the number you shown is con เนี่ยฮะ ผมก็เลยรู้ว่าเขาอยู่กับเพื่อนผู้หญิงแน่นอนและเป็นชาวต่างชาติด้วย
ไม่ใช่อันนี้เวลาโทรไปเขาอาจจะแบบอยู่ในประเทศแล้วปิดเครื่องเปล่า
เอาจริงเหรอฮะ
จริง
อ๋อเหรอฮะอยู่ที่เมืองไทยก็แบบนี้ฮะโอ้ยบ้าบอบ้าบอ
อ่า ใช่
โอ้ย ทำไมง้ออย่างนี้
เออต้นหอมเข้าไปไหนจียอนรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
เอาไม่ได้โทรหาเหรอ
อ๋อ
ไม่โทรหาไม่โทรหา
เอ้าทำไมอ่ะ
ไปไหนก็ไป
<laughs> ไม่ห่วง
<laughs> เออไม่ห่วง
แล้วจียอนอยากจะบอกต้นหอมว่าไง
อยู่บ้านเฉยๆ
อ๋อเดี๋ยวนี้ให้เขา
ตรงนี้ไม่ต้องห่วง
เอออยู่บ้านเฉยๆ
ตรงนี้ตรงนี้เออไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวหนูจะดูแลเองเออ
อ๋อ ได้เนาะ
สนิทกับต้นหอมมากไหม
ค่ะ สนิทมากอะค่ะ
อ๋อสนิทกันทำอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ได้
นี่แหละวงการบันเทิง
นี่แหละ
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
ไม่น่าเชื่อเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำมาทุกประเภทแล้ว
ใช
ใช่
ในราย่การ
เขาเรียกว่าเป็นสหประชาชาติเลย
อ๋อ คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซะ
ดูดูคนเดียวเหมือนกับทั่วโลกมาแข่งให้ดู
เออ
สหประชาชาติคือ worldwide
United Nation เออ
อ๋อ ตรงนี้
อย่างนั้นเลย
ถ้าภาษาอังกฤษยอนได้อยู่แล้ว
ใช
อ่ืม
นะครับผมแต่ถ้าเป็นภาษาอีสานล่ะ
กูว่าวเป็น
เฮ้ย เฮ้ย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 จริงเหรอ
ใช่
ว้าวได้เหรอ
ว่าวได
เฮ้้ยน่ารักอ่ะเดี๋ยวไหนว่างๆมาว่าวกับพี่บ้างเนาะ สบาย
ไอว่าวเก่งบอ
อะไรนะ
ไอว่าวเก่งบอ
พี่เหรอบอกฮู้อ่ะเพราะปกติอายก็ว่าวคนเดียว
ละไอล่ะ ไอว่าวเป็นบอ
บ่ฮู้คือกัน
เออ
ขึ้นอยู่กับว่าว่าวกับไผ
เออ
เอ อ
ใช่